สวัสดีจ้า เดี๋ยวมื้อนี้สิพามาตำบักหุ่งกินเด้อจ้า มาเบิ่งว่าเครื่องปรุงมีอิหยังแหน่ แบบง่ายๆ อันนี้บักหุ่งที่ซื้อมาจากตลาดมื้อนี้ได้มาหน่วยหนึ่ง แล้วก็มีพริกแดงที่ออกมาจากช่องฟรีซ พริกแห้ง สิใช้พริกสองอย่างตำรวมกันเด้อจ้ะ นี่กระเทียมใส่หน่อยเดียวพอ อันนี้คือบักกอก บักกอกนี่เอามาจากบ้านเราแล้วก็มาใส่ช่องฟรีซไว้ รสชาติยังคือเก่า บักเขือเทศ บักนาว อันนี้ปลาร้า น้ำปลา แล้วก็ผงชูรส บ่ใส่น้ำตาลเด้อจ้ะ มักกินแบบบ้านบ้านแบบบ่ใส่น้ำตาลน่ะจ้ะ อันนี้ขนมเส้น ต้มขนมเส้นกินกับ กินกับตำบักหุ่ง ขนมเส้นก็ต้องต้มเด้อจ้ะ อยู่เมืองนอกบ่มีขนมเส้นเป็นกิโลขายคือบ้านเราเดะ ต้องซื้อเส้นแห้งมาแล้วก็มาต้มกินเอง เดี๋ยวไปลงมือตำกันเลยจ้า